นะคะ คนที่มองโลกในแง่ดี คนที่มีความสุข คนที่ไม่มีอารมณ์เครียดนะคะ ก็จะไม่ค่อยเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะคะ อ่ะอย่างเช่นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยนะคะ คุณออนสวัสดีค่ะนะคะ อย่างเช่นคนที่ ป่วยเป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าคนที่มีความสุขคนนั้นนะคะ ป่วยเป็นโรคสมมุติเป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ย เขาก็มีโอกาสที่จะหายได้ มากกว่าคนที่ อมทุกข์แบกโรคทั้งโลกไว้นะคะ อยู่ที่ตัวเขาเองนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ เห็นไหมคะว่าความสุขเนี่ย มันเป็นสารตั้งต้นของความสำเร็จทุกด้านของชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนะคะ เรื่องของเงินนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว นะคะ กับคนรัก หรือแม้กระทั่งสุขภาพของตัวเราเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ อย่าเอาความสุขของตัวเองเนี่ยไปฝากไว้ที่คนอื่นนะคะ ความสุขเนี่ยมันเกิดจากข้างในตัวเรานะคะ มันคือโลกภายในของเราค่ะ คนมีความสุขอ่ะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะคะ ไม่ต้องมีวัตถุสิ่งของมากมายนะคะ ก็มีความสุขนะคะ แล้วเราจะทำยังไง นะคะ ให้เรามีความสุขล่ะ นะคะ ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตนะคะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือว่ามีปัจจัยต่างๆเนี่ยที่มันจะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ถ้าเราอยากจะมีความสุขนะคะ เริ่มต้นยังไงนะคะ วันนี้อ้อยก็มี ห้า วิธีนะคะ ฝึกตัวเองให้มีความสุขนะคะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ โอเคนะคะ สำหรับ ห้า วิธีนะคะ ของการฝึกตัวเองให้มีความสุขนะคะ อ่า ใครพร้อมฟังหนูขอหัวใจมาหน่อยนะคะ นะคะ ขอหัวใจรัวๆมาหน่อยนะคะ สวัสดีคุณวันวันวานกับการเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันได้นะคะ อ้อยขอให้ slash นะคะ slash slash นะคะ ชื่อเล่นมาด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้ทำความรู้จักกันเนาะนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ สวัสดีคุณสุรเชษฐ์ด้วยนะคะ สำหรับ ห้า วิธีฝึกตัวเองให้มีความสุขนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฝึก ลดความคาดหวังลงค่ะนะความคาดหวังเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุข ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดมันไม่ได้ดั่งใจขึ้นมานะคะ เปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้มีความยืดหยุ่นบ้างนะคะ ลดความคาดหวังลงนะคะ ทุกอย่างเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะนะคะ คิดว่าทุกอย่างไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะ นะคะ ชีวิตเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเพอร์เฟกต์นะคะ แต่ว่ามีความสุข เลิกคาดหวังว่าแฟนเราจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ลูกจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะ งานจะต้องมาออกมาดีประมาณนี้นะคะ เงินฉันจะต้องหาได้เท่านี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เลิกคาดหวัง อย่างบางคนนะคะ สมมติว่ามีลูกเนี่ยนะคะ ลูกเนี่ยนะคะ จะต้องเรียนกฎหมายนะคะ แม่ถึงจะมีความสุขนะคะ เลิกคิดแบบนั้นค่ะนะการที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะคะ เรามีหน้าที่พึงจะต้องเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ตามหน้าที่ซึ่งเราควรควรจะต้องทำนะคะ แต่ที่เหลือค่ะ มันเป็นชีวิตของเขานะคะ ให้เขาได้เลือกทำในสิ่งที่เขามีความสุขนะคะ ถ้าเขาทำในสิ่งที่เขามีความสุข พ่อแม่เนี่ยก็รอนะคะ ชื่นชมยินดีกับลูกนะคะ กับความสุขของลูก กับความสำเร็จของลูกนะคะ เกาะโฟลว์ความสุขของลูกไปเลยนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ หมายความว่ามันก็จะไม่ต้องมีใครอะค่ะ มาเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อให้อีกคนมีความสุขนะคะ อย่างที่อ้อยยกตัวอย่างไปนะคะ พ่อแม่เนี่ยนะคะ อยากให้ลูกเรียนกฎหมายนะคะ แต่ลูกเนี่ยนะคะ ไม่อยากเรียนนะคะ แต่ก็รู้ว่าพ่อถ้าเขาเรียนกฎหมาย พ่อแม่จะมีความสุข ลูกบางคนก็เลยตัดสินใจ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรียนกฎหมายก็ได้ ถ้าจะทำให้พ่อแม่มีความสุขนะคะ ลูกก็เรียนกฎหมายค่ะ พ่อแม่มีความสุข แต่ว่าลูกไม่มีความสุข เห็นไหมคะ